ใครอยากรวยให้มาขอหลวงพ่อรวย ปาฏิหาริย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโก ศิษย์คนหนึ่งทำงานอยู่ที่แคมป์ก่อสร้างด้านหลังวัดตะโกหรือวัดหลวงพ่อรวย ด้วยความลำบากยากจนขัดสนในชีวิตที่พึ่งเดียวก็คงจะมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มองไปก็เห็นเพียงรูปปั้นหลวงพ่อรวยขนาดใหญ่ที่ตั้งเด่นเป็นสง่า จึงยกมืออธิษฐานด้วยจิตศรัทธา ขอบารมีหลวงพ่อรวยช่วยให้ตนได้รวยเหมือนชื่อหลวงพ่อด้วยเถิด จู่ๆมีคนขายลอตเตอรี่ผ่านมาบริเวณหน้าแคมป์จึงซื้อไปหนึ่งใบ หวังรางวัลเล็กๆไว้ต่อชีวิต แต่ปาฏิหาริย์บารมีหลวงพ่อรวยมีจริง ปรากฏลอตเตอรี่ที่ซื้อกลับถูกรางวัลใหญ่ที่หนึ่งคำอธิษฐานเป็นจริง ตอนนี้ศิษย์คนนั้นก็รวยเหมือนชื่อหลวงพ่อแล้ว เรื่องถูกรางวัลโชคลาภเป็นเรื่องบุญเก่าเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ดังนั้นหลวงพ่อรวยจึงสอนลูกศิษย์เสมอว่าต้องขยันทำมาหากิน ไม่ขยันก็ไม่รวย ไม่ขยันหลวงพ่อก็ช่วยไม่ได้ กราบบารมีหลวงพ่อรวยปาสาธิโก อนุโมทนาสาธุ